สวัสดีครับ สวัสดีตอนเย็นๆครับผมวันนี้วันที่ 26 สิงหาคม 2566 ที่นี่จังหวัดพิษณุโลก ที่ผมถ่ายอยู่นี่ก็คือหญ้านะครับผมหญ้านี่ก็คือไม่ใช่ตานะครับ คือหญ้า <laughs> หญ้ามันขึ้นรกผมก็เลยต้องไปหาเครื่องทุ่นแรงมานะครับ วันนี้จะมาโชว์ของเล่นใหม่ให้ดูว่ามันจะใช้ดีหรือเปล่า เพิ่งสั่งมาก็ส่งประมาณ 2-3 วันก็ถึงนะครับผมเป็นเครื่องตัดหญ้าแบบไร้สายนะครับ ใช้แบตเตอรี่ขนาด 20 โวลต์ ยี่ห้อก็อะไรดีวอลวอลวอลไม่ใช่ดีวอล ยังไงก็ไม่รู้ช่างมัน <laughs> นี่นะครับ ประกอบเรียบร้อยมันจะมาแบบเป็นชิ้นส่วนนะครับ มันสามารถพับเก็บได้ ส่วนใบตัดมันจะเป็นเส้นเอ็นผมก็รีวิวไม่เป็นนะเอาแบบบ้านๆนะที่มันใช้งานได้ก็แล้วกัน นี่ครับเส้นเอ็น แต่ก็ห้ามเอาไปแหย่จมูกนะ <laughs> ดูสภาพมันก่อน ส่องให้ดู ก็จะมีมือจับที่ประกอบนะครับ แล้วส่วนข้างท้ายเขาเรียกข้างท้ายนะบ้านนอกเนี่ย ใส่แบต 20 โวลต์นะครับ แต่ว่า ผมซื้อมาเป็นเครื่องเปล่านะ ไม่มีแบตมาให้ถ้าเครื่องเปล่า อยู่ที่ประมาณ 4,600 นะครับ ที่ซื้อมานะ แล้วก็แบตเตอรี่ของผมมีอยู่แล้วก็คือแบตเตอรี่สว่านที่ผมใช้อยู่ เป็น DeWalt เหมือนกันมันก็เลยใส่ได้นะครับ เป็นแบตเตอรี่ 20 โวลต์ขนาดเขาเรียกอะไร 5 แอมป์ไม่รู้ว่ามันจะตัดได้สักกี่ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองทำการ test ดูว่ามันจะใช้ดีแค่ไหน เอาไว้เป็นแนวทางสำหรับที่บ้านที่หญ้ารกๆหน่อยก็สามารถไปตัดได้ แต่ว่ามันจะตัดได้หญ้าเป็นแบบหญ้าพื้นสนามนะครับ อย่าไปตัดต้นไม้นะ เพราะว่าใบตัดมันเป็นแค่ใบตัดพื้นสนามอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวเราจะไปลอง test กันนะครับว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่า แต่ผมแอบไปเกี้ยไปตัดมันหน่อย เห็นไหมครับ เดี๋ยวจะตัดจริงแล้วเมื่อกี้ลองเดี๋ยวลองของจริงเลยดีกว่า ไปกันเลย เดี๋ยวเราจะลอง test ประสิทธิภาพนะครับผมเครื่องตัดหญ้าแบบไร้สาย แบตขนาด 20 โวลต์ เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องนะมันจะดังไง งั้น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  ดีนะไม่ดังตัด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  ได้ลองนะเดี๋ยวมันจะดังงี้ อันแน่ ลองเลย เส้นเอ็นเส้นเอ็น ไหนมาส่องไอ้ตรงนี้ดิส่องตรงนี้ดิว่ามันเข้าไหม ใช้ได้นะระวังเลยระวังกระเด็นเข้าตา โอ้ต้องใส่หมวกกันน็อกกันมั้งเดี๋ยวแตนต่อย นั่นน่ะ ใช้ได้ใช้ได้ ก็ตอนตัดผมว่านะใส่หมวกกันน็อกดีกว่า เพราะว่าเมื่อกี้มันกระเด็นฟาดปากผมไปแล้วเกี้ยเปี้ย <laughs> ไม่ใช่แตนนะยา
ก็มันดังไม่เหมือนเขาก็เครื่อง
เนี่ย แบบนี้ก็น่าจะตัดได้นะ มาลองส่องใกล้ๆหน่อย เดี๋ยวตัดเบาๆไม่ตัดแรงเดี๋ยวกระเด็นเข้ากล้องหน้าจอแตกไม่คุ้มอีก เฮ้ยขาด เฮ้ยขาดขาดขาด ใช้ได้เลย ไหนมาลองสนามใหญ่หน่อยสนามใหญ่สนามใหญ่ ใหญ่แค่ไหนนะบ้านมีหย่อมเนี้ย ไหนสองนี่มันขาดไหมเนี่ยหญ้าเนี่ย
มันก็ขายได้แล้วไอ้หญ้ายาวๆที่แห้งๆแล้วออกเลย
เออใช้ได้ใช้ได้ เดี๋ยวเราตัดเสร็จก่อนนะไม่อยากตัดโชว์เดี๋ยวก็เด้งเข้าตา <laughs>
หรือเขา
ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผม แต่ว่าการตัดมันจะได้แค่หญ้าอ่อนๆนะครับหญ้าแก่ๆไม่ได้ <laughs> หญ้าแบบเหมือนหญ้าเราปลูกไว้เป็นหญ้าสนามครับผมก็ช่วยได้นะ ก็ผ่อนแรงไปได้เยอะครับผมส่วนแบตเตอรี่ผมตัดไปประมาณสักครึ่งชั่วโมงก็ยังไม่หมดนะครับเพราะว่ามันไอตัวเนี้ย มันจะปรับ แรงได้เบาได้นะครับเนี่ย low high นี่ภาษาอังกฤษออกด้วยบ้านนอก <laughs> แบตเตอรี่20 โวลต์ ก็จะปรับแบบแรงได้เบาได้นะครับเดี๋ยวลองนะ ลองฟังเสียง รีวิวแบบบ้าๆบวมผมอ่ะลองแรงๆก่อนแรงๆ มันจะมีสวิตช์กดตรงนี้นะครับเนี่ย ถือว่าแรงนะครับผมนิ้วขาดเลยนะเอ็นนี่มัน ค่อนข้างที่จะเหนียวน่าดูเพราะตัดหญ้าขาดอ่ะลองแบบเบาๆนะ นี่ขนาดเบานะครับผม ก็เป็นอันใช้ได้นะครับผมสำหรับงานเบาๆ ผมก็ยังไม่รู้นะว่าไอ้ตัวนี้มันเปลี่ยนกะโหลกได้เปล่าใส่ใบแบบ ใบตัดหญ้าธรรมดาได้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันยังไม่ได้ศึกษาข้อมูลก็ถือว่าผ่านครับคุ้มค่าคุ้มราคา ใครอยากผ่อนแรงเอาไปตัดหญ้าหน้าบ้านก็ ตัวนี้ก็ตอบโจทย์นะครับผมมันเป็นรุ่นอะไรก็ไม่รู้ ผมก็ซื้อเอามาทดลองดูนะครับผม วันนี้ก็ไปก่อนนะครับยอยักษ์เขี้ยวใหญ่สวัสดีครับ